ซึ่งเป็นยอดหัวใจของเราทุกท่านในดินแดนแห่ง ชาติไทยของเรานี้เราจึงช่วยทั้งสองด้านทั้งชาติทั้งศาสนา อุ้มชูทั้งชาติทั้งศาสนาขึ้น ให้เป็นความแน่นหนามั่นคง <coughs> เราทั้งหลายซึ่งอยู่ในวงของพุทธศาสนานี้ก็ได้ให้ปฏิบัติตัวเป็นคนดี <coughs> อย่าโลเลโลกเลกเห็นแก่อยู่แก่กินแก่ใช้สอย ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่มีหลักมีเกณฑ์อย่างนี้ไม่สมชื่อสมนามว่าเราเป็นลูกชาวพุทธ ลูกชาวพุทธต้องรู้จักประมาณในการอยู่ ก็อย่าหาอยู่แบบหรูหราฟู่ฟ้าปลูกบ้านหลังหนึ่งขึ้นไปตั้งกี่ร้อยกี่พันชั้นเพื่อให้ คนคนเดียวไปอยู่ครอบครัวเดียวไปอยู่แล้วโอ้อาฟู่ฟ้าอยากอวดโลกอวดสงสารเขาคนนี้จะเป็นคนที่จะจนมากที่สุดทางจิตใจความกังวล ไม่มากไม่มีอะไรมากยิ่งกว่าคนที่มีงานมากหามากมาก โลภมากๆแล้วหวังรวยมากๆแล้วความผิดหวังก็แทรกมาความยุ่งเหยิงวุ่นวายในหน้าที่การงานต่างๆก็แทรกเข้ามาแทรกเข้ามาซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องความทุกข์กวนใจของเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการอยู่จึงขอให้พาอยู่พอดิบพอดีกันไปสมชื่อสมนามว่าเราเป็นโลกชาวพุทธ <coughs> เอาพระพุทธเจ้ามา